ปลาดุกมื้อนี้ แข็งแข็งปาด อืม ดอกกระเจียวพร้อมครับมื้อนี้ อ่ะ ลูกโดดใหญ่ครับ หากผู้ใดก็คือบักแตงเฮา โอ้ยของแท้เลยครับไป เสียบมื้อนี้ คือเก่าครับมะละ กับบักเขือ ลายงู ครับผม นะ แซ่บ ลาบปลาดุกครับมื้อนี้แซ่บๆมาอืมสวัสดีครับอยู่กับผมเช่นเคยครับมื้อนี้ ลาบปลาดุกครับแซ่บๆมื้อนี้ หิวข้าวอีกแล้วมื้อนี้หิวคู่มื้อ อืม ข้าวเหนียวของคือเก่าครับก็ลาบปลาดุก ปาดแซ่บๆเลย อืมท่านก็บอกโดดใหญ่แล้ว อืม โอ้เผ็ดอยู่เด้อ อืม หินขึ้นดังปิ้นๆเด้อ ก็หอมขนาดเลยปลาดุก ต้องใช้อย่างปรุงแบบแซ่บด้วยครับ อืม ใส่กระดอกกระเจียวบาด อืม อืมหอมขนาดเลยครับ อืมเต็มเต็มคำ บ่บ่เผ็ดเอาเผ็ดลงตัวพอดีกับแซ่บ ความเผ็ดระดับ ห้าสิบห้าสิบครับ อืมเมนูนี้นำเสนอครับลาบปลาดุก ใช้กระดอกกระเจียวมะเขือ ลาย เงาครับ อืม เผ็ดพอดีจวดซ้ำเนี่ย โอ้ แบบแหบด้วยครับ อืม โดดพอดีแซ่บเผ็ดลงตัว ลาบปลาดุกอย่างหอมๆ ลาบครับ ครับ โอ้ลาบแบบนี้นะครับแซ่บสุดแล้ว ลาบแบบของเขา ผู้คนมักกินแบบ มีน้ำครับผมบอกว่าแต่มีน้ำแบบ เป็นทางเรื่องแซ่บต้องใส่กับผัก หอม หอมเจียว มาครับคำสุดท้าย อืม อืม โอ้แซ่บลงตัวดีครับ มาที่นี่อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้นั้นนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและคลิปนี้สวัสดีครับมื้ออื่นเท่าเจอเมนูกันต่อไปจากเมนูอย่างจังหวากันครับผม เดี๋ยวเรา กิน แบบ สูตรน้ำกันเลยครับมื้ออื่น อืม สวัสดีครับ